สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ คลิปนี้ก็มาคีบอ้อยอีกแล้วครับ คีบอ้อยใส่หกล้อครับ นี่ครับ แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งยางรถครับพี่น้อง โอ้ ลุ้นว่าซั่น นึกว่าสิบ่แล้วครับ คลิปนี้ก็บ่มีกันสั่นนะครับผม กันสั่น รถผมเหยียบ <laughs> กันสั่นผมขี่รถเหยียบครับ <laughs> ขี้ลายแฮงนะครับ นี่ จั่งใดครับเนี่ย เดี๋ยวผมกลับกล้องหลังให้เบิ่งครับ นี่นะครับผม สาหัสแฮงครับ เพิ่งเป็นมื้อเช้านี่แหละครับ ดอกยางเปิดออก ยางในโพครับเนี่ย ในโพกดเป็นนิ่มๆครับ เหลือก้อนสุดท้ายพอดี ผมละลุ้นว่าหั่น วานสิบ่แล้วครับ <laughs> ยิงยานมันหัวก่อนครับ นี่ยางในครับ ยางในโพขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ ก็สิเอาเข้าไปร้านยางครับ ให้เพิ่นเย็บยางนอก ปะยางนอกให้ใหม่ครับ แล้วก็ให้เพิ่นฮอง นี่ครับ แผลที่ฮอง อันนี้ฮองไว้ทากาวซื่อครับ แต่ว่าคันเฮามาใส่มาแบกจั่งซี้กะ มันฉีกออกไปเรื่อยครับ เฮาต้องน็อตเย็บไว้พร้อม น็อตเย็บทั้งข้างมันนี่นะครับ เพื่อบ่ให้แผลมันฉีก แล้วก็บ่ให้แผ่นฮองมันไหลนะครับผม ก็สิเฮ็ดคล้ายๆทำนองนี่แหละครับ แต่ว่าน็อตเย็บใส่พร้อมนะครับ โอ้ เสียวครับ แฮงแล่นนำตออ้อยบาดนี้ โอ้ย แล่นนำร่องอ้อยนี่ มีแต่ตออ้อยครับ แทงมาหัวส่ำฮูเข็มนี่ก็คีบบ่ได้นะครับ ดอกยางก็เหลือหลายครับ ใช้ได้อีกหลาย ใช้ได้อีกโดนอยู่ครับ 2-3 ปีอยู่นะครับ ดอกยางเหลือบักหลายเลยเนี่ย ส่วนมากดอกยางที่เสียที่ขาดที่หายไปก็มีแต่มาขูดนี่ครับนี่ รถคีบ ขูดข้างหน้าขูดข้างหลัง ดอกยางฉีกออกเบิดครับเนี่ย นี่ เวลาเลี้ยวแฮงๆครับ นี่ก็รอรถหกล้อพ่อลาวออกให้ก่อนนะครับผม เทื่อมันออกยาก บอกลาวผมเอารถไปเฮ็ดอยู่ร้านซ่อมนะครับ อันนี้ก็แผลน่าจะไปเหยียบตอครับ เหยียบตอ มันก็เลยฉีกออก แต่ว่าบ่ได้เหยียบอยู่นำผมดอก มันเป็นแผลเก่าแล้วนะครับ แผลเหยียบตอแน่นอน อันนี้น่าจะเหยียบตอน้อยๆครับ ตอน้อยๆ แล้วก็เฮามาใส่งานคีบงานแบกจั่งซี้ แผลน้อยๆ มันก็ฉีกออกไปเรื่อยครับ นี่ ฉีกออกไปเรื่อย เดี๋ยวก็สิแผลใหญ่ไปเรื่อยครับ ถ้าบ่รักษานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสิตัดคลิปไปตอนไปเฮ็ดยางไปร้านซ่อมเลยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็เดินทางมาฮอดร้านซ่อมแล้วนะครับโอ้ร้านยาง ของ โอ้ ของช่างเปียกครับ ทาง โอ้ยรถหลายไป ทาง ไปบ้านหนองเซียนครับ ออกจากบ้านดอนปอมา ถนนเส้นดอนปอสร้างเซียนครับ อยู่ซ้ายมือครับผม นี่ ช่างเปียกปะยางครับ เอามาเฮ็ดกับยูทานี่นะครับยกล้อ เทเลอร์ไว้นี่แล้วยกล้อหน้า เดี๋ยวเบิ่งสร้างเพิ่นปล่อยลมออกแล้วครับ
ยกจักหน่อยมากเดียว
ถอดล้อบ่อ้ายเนี่ยบ่ได้ถอดมันบ่
บ่
มาดูของเล่นใหม่ช่างเปียกครับ แนวบีบขอบยางครับ
โอ้ หนักเขาแล้ว
แล้วได้ยัดได้หนักขนาดนั้นวะ ครับรถดันครับ
แต่สิยัดได้นะ
จมใส่กับพ่อแห้งมันวะ ครับแนวบีบขอบยางครับ บีบให้มันตกขอบ
มีขายอยู่ใส่เครื่องทางเปียกตัวนี้
เมื่อกี้ก็เอาไอ้เหล็ก สามเหลี่ยมอิหยัง ที่เป็นฉากๆครับมันเหน็บใส่แล้วก็ตีป๊อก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 ให้มันตกขอบครับ
เต็มเท่าไหร่ก็มู
ทุกมือนี่มันมีแนวบีบขอบยางครับ สะดวกสบายครับแต่ว่าหักหนัก
ว่าแล้วก็เปลี่ยนของใครของมันนะ
บอสแต่ว่ามันมาจากซีได้เนี่ยมันเฮ็ดแค่นี้ได้
ครับ ตัวนั้นมันใส่พวกรถปิกอัพอย่างเดียว
เออ อันนี้ปิกอัพสิบ่ได้อยู่ตีนี่ได้บ่
บ่ครับ
กระทะคนละอย่างติ
ครับยางเขาสิเปียกนี่นะ
ห้องแบบใดครับไอ้
บีบแตก
ฮะ
เอาผ้าใบน้อยผ้าใบใหญ่
เอาแบบทนๆไปเลย จัดหนักไปเลย
ทนเลยแม่นบ่ ซื้อมาให้ทนแล้ว
เดี๋ยว เย็บบ่
บ่
ซ้ำนี่
บ่เย็บก็ได้ทำนี่บ่สีดอก
แต่ว่าตัวนี้ดิ นี่แผลหนึ่งอีกเด้
โอ้ตัวนี้เล่นบ่เย็บก็ได้ร้อง
ตัวนี้บ่หยิบก็ได้
เดี๋ยว ไอเย็บแต่ตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวมันสิ บานปลาย
ผมบอกก็แก้เปลี่ยนใหม่โลดว่ะ
มันฉีกไปเรื่อยไหม
แก้เปลี่ยนใหม่ผมแน่
เปลี่ยนโลดเลย
มันดอกมันเหลือหลายอยู่
ว่าต้องไอ้เฮ็ดเข้าเปลี่ยนเข้า ก็สั่นก็เฮ็ดไอ้ เขาไปแปลงกระทะเห็นบ่
ใช้ล้อแบบใดครับอันนี้
ใส่ยาง10ล้อ
เคยเห็นสร้างพญาคำปั่น
ดันข้างในมันบ่
เออดันกันนี่ดันกัน
อยู่นี่ ฮะ ยุ่ง
อันใดครับตา
อันเคยเห็นสร้างกับพญาคำปั่นอยู่นี่
มันไปแล้ว
แต่ว่าตอนไปที่แรกเห็นอยู่นี่อยู่
มันขีบคนละแปลงคนละขั้นครับ อยากไล่ไว้
ไม่
นะครับ เดี๋ยว ดันมาถึงหมอง เอา โอเค นะครับผมนี่กะแผลอันที่เขาปะนะครับ แผลที่เขาปะแล้วมันอยากมันฉีกก็เลย เอาแผ่นห้องมาใส่ครับ ที่สุดยอดก็นั่นก็คือเอาน็อตเย็บครับ ของผมนี่ รถผมนี่เย็บจนบ่มีหม่องสิเย็บแล้วครับ <laughs> ต่างจัดให้แล้วใส่จนคุ้มครับดอกยางจนหล่นหมดแล้ว ผมแตกหมองไหนผมเย็บไปทั่วทิศทั่วแดนครับ เพื่อบ่ให้แผลมันฉีกนะครับผมเอาน็อตไอ้ น็อตเย็บยางนอกครับ บอกลั่น ไอ้เดี๋ยวสร้างไว้นี่จัดให้ดอกเย็บยางนอกนั่นสว่านซี่ น็อตห้อยเข้ามาครับขันใส่เลย
จัดให้ มันเป็นสร้างจัดให้แล้วล่ะ
แผลใหญ่เวอร์ว่าครับ อันนี้เหยียบต่อยังบ่ครับเนี่ย ใส่ละแผลอันที่ยางมันปวดขนาด อยู่ข้างใต้บ่ อันนั้นได้เย็บบ่ตัวนั้น เย็บเพื่อน แผ่นห้องผมก็ไปซื้อมาต่างหากครับแผ่นห้อง เนี่ยหัวน็อตที่ เอามาเย็บยางมันก็เป็นหัวน็อตลบคล้ายๆหัวน็อตเสาครับ เย็บมุมครับบ่ให้แผลมันออก
เอาขึ้นเลยครับ
ครับผม เย็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่สองแผลครับ แผลตัวอย่างที่มันเปิดที่ยางในออกมาเศร้ากับแผลนั่นครับแผลน้อยๆนี่ แล้วกันต่อไปก็ตัดน็อตที่มันโผล่ออกครับ นี่ครับ หน้าตาแผลที่เขาเย็บออกมาอีกเป็นประมาณนี้ครับ ใส่ได้อีกเป็น10 ปีครับ สร้างฝีมือครับ อาการหนักๆก็นี่เขาก็รักษาได้อันไว้
รักษาได้ซื้อไหม
<laughs> ขาดเครื่องนี่ก็จับต่อกันได้เลย
ผู้ซื้อไหมบ่ดีกว่า
<laughs> นี่ก็ใส่ได้อีกหลายปีอยู่ครับนี่สร้างเปียกมาจัดให้ สุดยอดครับ ครับอ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับรายการต่อไปก็ เสียวไส้ละไส้อย่างในครับผม นี่แผลออกมาเป็นประมาณนี้ครับ หนักก็นี่รักษามาแล้วครับ อันนี้ยังแผล ยัง ลูกกระจอกอยู่ครับ แผลจิบๆซ้ำนี่ เหยียบต่อครับ ถ้าเราบ่ดามไว้จั่งซี้ โอกาสที่มันจะฉีกมากจั่งซี้ สูงครับ
ถ้าซื้อ
เพราะว่ารถเรามันใส่น้ำหนักครับรถคีบ น้ำหนักกำอยู่ข้างหน้า
ของเองนะใจละ 200
น้ำหนักก็ลงยางหน้าเบิดครับ และนั่นจำเป็นต้องเย็บครับ นี่ ครับผม ช่างเปียกการยางครับ รักษา ปะได้ทุกรูปแบบครับ แต่ว่าคันสาหัสก็นี่เพิ่นก็แนะนำซื้อยางใหม่ครับผม <laughs> นี่ครับ เย็บแล้วแล้วก็เอายางใส่ครับผม นี่ แป๊บเดียวครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ บ่พอ30 นาทีได้เฮ็ดนะครับ อันนี้มันก็บ่ได้รั่วนะครับบ่ได้รั่วแต่ว่าหากเอามา ห้องใหม่ซื่อเพราะว่า ต่อไปรั่วแน่นอนนะครับ เพราะว่ายางในมันโปดขึ้นมาแล้วครับ เอามา กันไว้ดีกว่าแก้ครับ อ่ะโอเคครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเอายางรถไถมาเฮ็ดนะครับ นี่ ไอ ห้องครับ แผ่นห้องเราก็ใส่น็อตครับผม นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เอารถกลับครับ จ่ายเงินสร้างเพิ่นก็เอารถกลับเลยนะครับ นี่ครับ10 ปีสบายเล่นบ่เนี่ยหัวน็อตเนี่ย <laughs>
หัวน็อตสบายแต่ยางบ่ได้
หัวน็อตสบาย <laughs> แต่ว่ายางนี่ต้องเปลี่ยน ผ่านครับผมโอเค นะครับคลิปนี้ก็พา มาเบิ่งเอารถมาเฮ็ดครับเดี๋ยว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ